สนับสนุนโดย Build สามหกศูนย์ เครื่องมือตรวจไซต์ก่อสร้างแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ยกระดับการควบคุมคุณภาพ ติดตามความคืบหน้าอย่างเป็นระบบ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ build dot com slash build สามหกศูนย์ สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BangkokOnSite กับผมไอเดียดารันพบนะครับ ในวันนี้เราก็ยังคงอยู่กันในบรรยากาศของรถไฟฟ้าโมโนเรลสองสายแรกในประเทศไทย โดยตอนนี้เนี่ยผมพาทุกคนมาอยู่ที่สถานีกลันตันของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ซึ่งมีผังสถานีแตกต่างออกไปจากสถานีรถไฟฟ้าสายอื่นๆที่เราคุ้นเคยกัน ในสถานีกลันตันแห่งนี้จะมีโครงสร้างเป็นยังไง แล้วภายในสถานีจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวพวกเราตามผมขึ้นไปชมกันเลยครับ เรามาเริ่มจากทางเข้าสถานีกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าออกที่หนึ่งที่อยู่ริมถนนศรีนครินทร์ฝั่งมุ่งหน้าไปทางลำสาลีของสถานีกลันตัน รหัสสถานี วาย แอล สิบสอง ครับ พูดถึงสถานีแห่งนี้เนี่ยประเด็นแรกที่หลายคนอาจจะสงสัยกันก็คือเรื่องของชื่อ ว่าทำไมมันเหมือนกับชื่อของรัฐกลันตันในประเทศมาเลเซีย ซึ่งหากใครที่เป็นคนในพื้นที่แถวนี้ก็คงจะทราบกันดี ว่าบริเวณนี้ถูกเรียกกันว่ากลันตันกันมายาวนานแล้ว โดยมีที่มาจากตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม ในช่วงสิ้นสุดสงครามระหว่างสยามกับมาลายู แล้วก็มีการกวาดต้อนเชลยศึกชาวมาลายูมาจากหัวเมืองหลายแห่ง รวมทั้งจากกลันตันด้วย โดยนำมาเป็นแรงงานขุดคลองแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ซึ่งก็คือคลองกลันตัน โดยต่อมาเนี่ยก็ถูกเรียกสั้นลงจนเหลือแค่คลองตัน และชื่ออื่นๆแยกย่อยไปตามคลองแขนงสายต่างๆนั่นเองนะครับ แต่ต่อให้ชื่อคลองจะเปลี่ยนไป แต่ชื่อกลันตันก็ยังคงถูกเรียกโดยชุมชนในแถบนี้ และนั่นก็เลยเป็นที่มาของชื่อสถานีกลันตัน ซึ่งเป็นชื่อที่ชาวบ้านในบริเวณนี้คุ้นเคยกันนั่นเองครับ ตรงนี้ก็มีลิฟต์โดยสารที่เชื่อมต่อระหว่างชั้นพื้นดินกับชั้นจำหน่ายตั๋วครับ โดยสถานีของรถไฟฟ้าสายนี้เนี่ยจะมีรูปแบบทางขึ้นลงไม่เหมือนกับรถไฟฟ้าหลายๆสายก่อนหน้านี้ ที่นำจุดขึ้นลงไปตั้งไว้บนฟุตบาท แต่จะมีการเวนคืนพื้นที่ใกล้ๆสถานีสำหรับสร้างบันไดและลิฟต์โดยเฉพาะ ด้วยเหตุนั้นก็เลยทำให้แต่ละสถานีมีรูปแบบทางเข้าออก เป็นกิ่งก้านทางเดินสกายวอล์กที่ยืดยาวออกมาเพื่อไปยังทางเข้าออกแต่ละจุด ซึ่งก็อาจจะต้องเดินไกลนิดหน่อย แต่ก็ช่วยให้ทางเท้าไม่ถูกเบียดบังด้วยโครงสร้างทางขึ้นลงนะครับ ทางขวามือของเรานี่ก็เป็นจุดขึ้นลงอีกจุดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าตัวบันไดและลิฟต์จะตั้งอยู่ลึกเข้าไปข้างทาง ไม่ได้วางขวางอยู่บนฟุตบาทครับ ส่วนทางฝั่งซ้ายมือตรงนี้คือศูนย์การค้าธัญญาพาร์ค ซึ่งก็ได้รับอานิสงส์จากการมาของรถไฟฟ้าสายนี้ไปเต็มๆ เพราะสถานีตั้งอยู่หน้าห้างเลยนะครับ มองย้อนกลับไปก็จะเห็นจุดขึ้นลงที่เราเดินขึ้นมากันครับ พอขึ้นมาบนนี้ก็จะมีป้ายบอกทางไปสถานีอยู่เป็นจุดๆ เราก็เดินตามป้ายกันไปเลยนะครับ จากตรงนี้หากใครที่เคยใช้บริการรถไฟฟ้าบ่อยๆ อาจจะเริ่มสังเกตได้ถึงความแปลกแตกต่างไปจากสถานีรถไฟฟ้าของสายอื่นๆแล้วนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยเราเดินมาถึงตัวอาคารสถานีแล้ว แต่แทนที่จะตรงเข้าไปสู่จุดจำหน่ายตั๋วเลยเนี่ย ทางเดินกลับบังคับให้เราเลี้ยวหลบตัวอาคารสถานีไป แล้วเดินเลียบไปตามทางเดินด้านข้างสถานีแบบนี้แทน ในขณะที่ทางขวาจะมีกำแพงกั้นยาวตลอดแนว มันเป็นยังไงกันแน่ แล้วทางเข้าสถานีไปอยู่ตรงไหนกันนะ อ่ะ เฉลยเลยก็แล้วกันครับ จุดสำคัญที่สถานีเกือบทั้งหมดของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสายสีชมพู แตกต่างไปจากสถานีรถไฟฟ้าสายอื่นๆเนี่ย ก็คือแผนผังของสถานี โดยสถานีรถไฟฟ้าส่วนใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันก่อนหน้านี้เนี่ย จะมีจุดจำหน่ายตั๋วอยู่ฝั่งหัวและท้ายของสถานีแยกกัน ส่วนตรงกลางจะเป็นพื้นที่ที่ต้องแตะบัตรเข้าหรือว่า paid area ซึ่งจะมีบันไดและบันไดเลื่อนขึ้นสู่ชานชาลา แต่สำหรับสถานีของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสายสีชมพูเนี่ยจะสลับกัน คือเขาสร้างให้จุดจำหน่ายตั๋วมาอยู่ตรงกลางแทน แล้วเอา paid area กับบันไดขึ้นชั้นชานชาลาไปไว้ฝั่งหัวและท้ายของสถานี โดยเมื่อเราซื้อตั๋วแล้ว เราจะต้องเลือกว่าจะขึ้นรถไฟฟ้าไปในทิศทางไหน แล้วไปให้ถูกฝั่ง เพราะใน paid area แต่ละฝั่งจะมีบันไดเลื่อนขึ้นสู่ชั้นชานชาลาแค่ฝั่งละตัวเดียว ข้างเดียวเท่านั้น แต่ว่าถ้าเราแตะตั๋วเข้าผิดฝั่งจริงๆ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ยังสามารถเดินขึ้นบันไดธรรมดาไปถึงชานชาลาอีกข้างหนึ่งได้เช่นกัน อย่างไรก็ตาม แม้ว่าผังสถานีแบบนี้จะถูกนำไปใช้กับสถานีส่วนใหญ่ของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสีชมพู แต่ก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกสถานีนะครับ จะมีสถานีพิเศษบางสถานีที่มีรูปแบบต่างออกไป เช่นสถานีที่เป็นจุดเปลี่ยนสาย หรือสถานีที่มีชานชาลาอยู่ระดับพื้นดิน รวมทั้งสถานีมินบุรีของสายสีชมพูที่เราเพิ่งได้ไปชมกันมาในรายการตอนก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ และตรงนี้ก็คือหน้าตาของโถงจำหน่ายบัตรโดยสารตรงกลางสถานีที่ผมเล่าให้ฟังไปนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะมีเครื่องจำหน่ายบัตรโดยสาร ซึ่งมีติดตั้งไว้สถานีละสองเครื่อง แต่ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้เปิดให้บริการครับ ตัวเครื่องก็รองรับการชำระเงินทั้งธนบัตรและเหรียญในรูปแบบที่เราคุ้นเคยกันเลยนะครับ ป้ายที่ใช้ตัวหนังสือสีขาวตรงนี้เนี่ยผมเห็นจากในบางสื่อที่นำเสนอไปก่อนหน้านี้ แล้วมีคนติงว่ามันอ่านยาก อันนี้ทางรฟม.เขาก็แจ้งมาว่าเป็นแค่ป้ายชั่วคราว ที่ทำเป็นตัวอย่างเฉพาะสถานีนี้เฉยๆ ซึ่งก็สามารถแก้ไขได้ก่อนที่จะมีการเปิดให้บริการจริงครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องจำหน่ายตั๋วโดยสารและประชาสัมพันธ์นะครับ ก็มีรูปแบบเหมือนสถานีอื่นๆที่เราคุ้นเคยกันครับ อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าเมื่อเราซื้อตั๋วมาแล้ว เราก็ต้องเลือกว่าจะไปขึ้นรถที่ฝั่งไหน ซึ่งเขาก็จะมีป้ายบอกไว้ชัดเจนแบบนี้เลย ว่าฝั่งซ้ายคือข้างที่มุ่งหน้าไปปลายทางสำโรง ส่วนฝั่งขวาคือฝั่งมุ่งหน้าปลายทางลาดพร้าว ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาเปิดให้เราขึ้นไปชมที่ฝั่งมุ่งหน้าปลายทางสำโรงแค่ฝั่งเดียว เพราะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูทางด้านนั้นกันครับ ตอนนี้เราก็จะเดินผ่านเครื่องกั้นเพื่อเข้าสู่ paid area กันนะครับก็อย่างที่เห็นเลยว่าเมื่อเราเข้ามาแล้วก็จะมีบันไดเลื่อนขึ้นเพียงฝั่งเดียวเท่านั้น ก็คือฝั่งที่ป้ายระบุไว้ อย่างฝั่งนี้บันไดเลื่อนก็จะขึ้นไปที่ชานชาลาฝั่งมุ่งหน้าสำโรง แต่ถ้าใครต้องการจะไปทางลาดพร้าว แล้วแตะบัตรผิดมาเข้าฝั่งนี้ ก็สามารถเดินขึ้นบันไดธรรมดาทางขวาไปที่ชั้นชานชาลาฝั่งที่มุ่งหน้าไปลาดพร้าวได้ครับ ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสีชมพูทุกสถานี เขาก็มีห้องน้ำสาธารณะไว้ให้บริการกันด้วยนะครับซึ่งตัวห้องน้ำจะตั้งอยู่ในเขต paid area นั่นก็หมายความว่าผู้ที่จะใช้ห้องน้ำได้ ก็ต้องมีบัตรโดยสารแล้วเท่านั้นครับ ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปชมบรรยากาศบนชั้นชานชาลารถไฟฟ้ากันนะครับ ทางด้านซ้ายของบันไดเลื่อนก็จะมีบันไดธรรมดาขนานกันขึ้นไปด้วย บางคนเห็นป้ายที่เขียนว่าบันไดแล้วอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงมีสัญลักษณ์รูปคนถือไม้เท้าอยู่ด้วยนะครับ คือการมีสัญลักษณ์นี้เนี่ยก็หมายถึงว่าบันไดแห่งนี้ได้รับการออกแบบให้มีความกว้างของแต่ละขั้น และระยะลาดชันที่รองรับการใช้งานของผู้สูงอายุที่เดินไม่สะดวกนั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามทุกสถานีเขาก็มีลิฟต์ให้บริการผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้พิการที่ทั้งสองฝั่งอยู่แล้วนะครับ และตรงนี้ก็คือชานชาลาของรถไฟฟ้านะครับ ก็มีการติดตั้งกำแพงกันตกและประตู พี เอส ดี เรียบร้อย ป้ายชื่อสถานีและป้ายแสดงเส้นทางก็ออกแบบได้ดี มีความชัดเจนและสวยงาม ใช้พื้นหลังสีน้ำเงินเข้มตัวหนังสือสีขาว แล้วคาดด้วยสีเหลืองที่เป็นสีประจำสาย ซึ่งผมต้องขอชมว่างานดีไซน์ป้ายต่างๆของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง แล้วก็สีชมพูเนี่ย ถือว่าออกแบบได้ดูดีมีรสนิยมเลยทีเดียวครับ ถึงจะมีกำแพงกันตก แต่ก็มีการติดตั้งเบรลบล็อกเอาไว้เพื่อความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวคานทางวิ่งของรถไฟฟ้าที่เป็นแท่งคานปูนขนาดใหญ่ให้ตัวรถวิ่งคร่อมไป ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของระบบรถไฟฟ้าโมโนเรลครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจว่ารถไฟฟ้าโมโนเรลทำงานยังไง วิ่งแบบไหน ต่างจากรถไฟแบบรางเหล็กธรรมดาทั่วไปยังไง ก็สามารถย้อนไปชมกันได้ในรายการตอนก่อนหน้านี้ของเรา ที่เราได้พาไปเจาะลึกโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสุดปลายชานชาลากับแนวเส้นทางรถไฟฟ้าที่มุ่งหน้าไปปลายทางสำโรงนะครับ ด้านล่างของเราก็คือถนนศรีนครินทร์ซึ่งก็ถือว่ามีภูมิทัศน์เปลี่ยนไปมากเมื่อเทียบกับก่อนที่จะมีรถไฟฟ้าครับ ตรงนี้ก็จะมองเห็นทางเดินสกายวอล์กที่เชื่อมไปยังทางเข้าออกอีกจุดหนึ่งด้วยนะครับ สำหรับสถานีของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสายสีชมพู เขาก็ออกแบบให้มีหลังคาที่คลุมตัวสถานีทั้งหมด แต่มีช่องที่ติดตั้งวัสดุโปร่งแสงตรงกลาง เพื่อให้แสงอาทิตย์ส่องเข้ามาได้ แต่ก็สามารถกันฝนไม่ให้สาดเข้ามาที่ชานชาลาได้ด้วยนะครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศโดยรวมของสถานีกลันตันแห่งนี้นั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่เราจะจบกันไป เนื่องจากมีคุณผู้ชมหลายท่านที่สงสัยและถามกันเข้ามาในรายการของเรา ว่าสรุปแล้วรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสีชมพูเนี่ยเป็นของใครดูแลรับผิดชอบทำไมบางคนก็บอกว่า บี ที เอส แต่ที่สถานีกลับมีสัญลักษณ์ของ MRT แล้วแบบนี้เรื่องบัตรโดยสารจะใช้บัตรอะไรของใคร และสรุปควรจะเรียกรถไฟฟ้าสองสายนี้ว่า บี ที เอส หรือ MRT กันแน่ ซึ่งสำหรับประเด็นนี้ก็ต้องอธิบายว่า รถไฟฟ้าโมโนเรลทั้งสองสายนี้เนี่ยมีเจ้าของโครงการคือการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือรฟม หรือว่าในชื่อสากลก็คือ MRTA แต่รฟมเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ให้บริการเดินรถเองโดยได้มีการให้สัมปทานกับบริษัท Eastern Bangkok Monorail และบริษัท Northern Bangkok Monorail ซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มของ บี ที เอส เข้ามาเป็นผู้ให้บริการเดินรถไฟฟ้า ดังนั้นจริงๆแล้วจะเรียกว่ารถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็น บี เอ็ม หรือ อี บี เอ็ม หรือ MRT ก็ไม่ผิดทั้งหมดเลย แล้วแต่ความสะดวกนะครับ ส่วนเรื่องบัตรโดยสารเนี่ย เมื่อทางฝ่าย บี ที เอส เขาเป็นผู้ให้บริการ ก็เลยทำให้รถไฟฟ้าทั้งสองสายนี้มีระบบจัดการตั๋วโดยสารต่างๆ เป็นระบบของ บี ที เอส ไปโดยปริยาย ทำให้รองรับบัตร Rabbit ของ บี ที เอส แต่จะไม่รองรับบัตรของ MRT ที่ใช้กับสายสีน้ำเงินและสายสีม่วง ซึ่งสองสายนั้นให้บริการโดยอีกบริษัทหนึ่ง นั่นก็คือ บี อี เอ็ม นั่นเองครับ ภายใต้เงื่อนไขของการมีผู้ให้บริการที่หลากหลายแบบนี้เนี่ย ใครที่รอการเชื่อมต่อของรถไฟฟ้าทุกสายแบบไร้รอยต่อ ไม่ต้องเข้าๆออกๆจากระบบ แล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าแรกเข้าใหม่ทุกครั้งที่เปลี่ยนสาย ก็ยังคงต้องรอกันต่อไปนะครับ เอาเป็นว่าในขั้นแรกขอให้มีบัตรโดยสารที่สามารถใช้งานร่วมกันได้ทุกสาย โดยไม่ต้องพกบัตรรถไฟฟ้า สามสี่ ใบ แค่นี้ก็ยังดี ซึ่งก็ต้องฝากความหวังไว้ที่บัตรเครดิตและเดบิต อี เอ็ม วี แบบ contactless ที่เริ่มรองรับการใช้งานกันแล้วในรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน สายสีม่วง รวมทั้งสายสีเหลืองและสายสีชมพูนี้ด้วย ซึ่งก็หวังว่ารถไฟฟ้าสายอื่นๆ จะทยอยปรับเครื่องอ่านบัตรให้รองรับบัตร อี เอ็ม วี ได้ทั้งหมดโดยเร็ว เพื่อความสะดวกสบายของผู้ใช้บริการทุกคนนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดยังมีข้อสงสัยตรงจุดไหน หรือมีความเห็นอะไรเกี่ยวกับรถไฟฟ้าสายนี้ ก็ร่วมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย ทั้งทาง YouTube Channel และ Facebook Fanpage BangkokOnSite ครับ และอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe หรือถ้าถูกใจก็ช่วยกันกดแชร์คลิปนี้ต่อๆไป เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานกันด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพบรรยากาศภายในสถานีกลันตัน ของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสายนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งอีกไม่นานหลังจากนี้เนี่ยพวกเราทุกคนก็คงจะได้มีโอกาสใช้บริการรถไฟฟ้าสายนี้กันแล้ว ยังไงก็อดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับ และในคราวหน้าพวกเราจะไป on-site กันที่ไหนต่อไป อย่าลืมติดตามชมกันต่อในรายการ BangkokOnSite ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ